อ้าวแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel อีกแล้วนะครับไม่นานเกินรอนะครับไม่นานเกินรอเท่านั้นนะครับนะผู้พัฒนา แลนนะครับนะมือถือนะครับนะ The Land Mastercard นะครับนะก็ ปล่อยตัวเกมล่าสุดออกมาให้เราโหลดนะครับมาลงนะครับเข้าเล่นได้ 100%แน่นอนตอนนี้แอดก็ยังเข้าอยู่นะครับนะก็มี3เซิร์ฟนะครับมี3เซิร์ฟนะ เข้าไปเซิร์ฟแรกแล้วกันนะครับนะมานะครับนะไม่นานเกินรอนะครับนะก็โอ้โห interface นะครับหน้าเลือกตัวละครนะครับนะ SG MP Phoenix นะครับนะถือว่าดูดีนะครับถือว่าดูดีแจ่มแมวมากเลยนะครับนะเห็นไหมนะครับ แน่นอนครับเราจะเล่น Phoenix นะครับนะก็จะมี4คลาสนะครับก็จะมี Archer นะครับ Bowler นะครับแล้วก็จะมีShaman แล้วก็จะมี นักดาบนะครับนะก็ดูดีนะครับถือว่าดูดีเนียนกริบเลยนะครับนะเนียนกริบเลยนะครับนะ ถือว่าดูดีแจ่มแมวนะครับนะ นี่นะครับนะ เห็นว่า TPGM แล้วกันนะครับนะ ใครๆก็ต้องรู้จักชื่อนี้นะครับนะ หรือว่านักนูจะฟาร์มไวกว่าวะตัวละครเลือกลงเลือกเพศนะครับเลือกคลาสนะครับนะถือว่าแจ่มแมวมากนะครับนะโอเค start game เกม start นะครับนะผมเล่นเป็น Swordsman นะครับนะเล่นเป็น Swordsman ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเขาจะเปิดให้เล่นกี่วันนะครับนะแต่เราก็ ลองเล่นดูนะครับนะลองเล่นดูให้โอกาสเขานะครับให้โอกาสเขา อย่างเท่นะครับนะ ที่ผายแล้วซูมออกซูมเข้าซูมออกไงวะเนี่ยนะครับนะ อ๋อ โอ้ยคนอย่างเยอะ ยาคนอย่างเยอะ เมนูอันนี้เป็นระบบต่างๆนะครับมีอันนี้เป็น character นะครับนะก็จะมี power dex sprint เลือด intelligence นะครับนะโอ้ทำมาดูดีใช้ได้เลยนะครับนะหน้าต่าง interface ต่างๆนะครับ quest นะครับนะInventory นะครับหรือว่ากระเป๋านั่นเองมีสร้อยคูณ2อยู่ด้วยนะครับนะ ก็กด add ไปเลยจ้านะครับ equip นะครับกด equip เป็นการใส่นะครับนะ Mail นะครับก็คือกล่องจดหมายนะครับนะskill นะครับว่า ดูดีอยู่นะครับนะมี skill แค่6-7เองเหรอ ปล่อยลม arcane dex ทำไมมี skill น้อยจังนะครับนะ อื่นๆนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ยนะครับนะ Friend party setting นะดู setting ดินะครับดู setting ดิ กราฟิก เอาให้หมดนะครับเอาแบบตึงๆอ่ะ sound camera นะครับนะ key อ่ะนะครับนะ เฮ้ยเล่นใน โอเคโหคนเต็มเลยอ่ะไอ้เหี้ยคนอย่างเยอะ มันซูมก็ออกยังไงวะ หายละ ถ้าเล่นในมือถือคงจะง่ายอะนะครับถ้าเล่นในมือถือคงจะง่ายนะครับทุกคนล้วนอยากเป็นนักดาบอะนะครับ นี่ใครเนี่ยนะครับ ที่จริงแม่ง quest แม่งต้องแบบวิ่งส่งให้มันผ่านไปเลยแม่งให้แม่งง่ายๆนะครับนะอ้าวเอานอกเรียนแล้วนะครับนะเอานอกเรียนแล้วนะครับ quest แม่งงงชิบหาย quest อะไรก็ไม่รู้นะครับนะแสดงว่ายังพัฒนาเกมมาไม่ได้ดีมากนะเพราะคุยแล้วแม่งขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง bug มั่งไม่ bug มั่งนะครับนะงงนะครับแอดก็งงเหมือนกัน มานะครับนะออกนอกเรียนไม่ได้เรียบร้อยนะครับนะออกนอกเรียนไม่ได้เรียบร้อยนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะอันนี้เป็นในโรงเรียนใช่ไหมล่ะนะครับนะเราก็อยู่นอกเรียนนะครับนะ โอ้นอกเรียนก็ต้องเป็นนอกเรียน EP 2แล้วเนี่ยนะครับนะ เฮ้ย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 กระตุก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  ภาพแม่งกระตุกจัดเลยอะนะครับนะ ทำไมภาพวิ่งกลับอ่ะ ก็ถือว่าทำดูดีนะถือว่าทำสวยอยู่นะครับนะในโลกนี้นะครับนะ <laughs> อะไรวะนะ อะไรวะนะเพื่อน เวล17เอามอนแล้วมอนเวล1ไปไหนอะ <laughs> ไอ้ยี่ทำไมวิ่งเป็นแบบเนี้ย เอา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  เอา <laughs> เอาเป็นใครอ่ะ อ๋อมีผู้ฝึกสอนสายดาบสายอันนี้ด้วยนะครับนะ เอากูวิ่งไม่ถึงหรอกวันเนี้ย เป็นงี้นี่เองนะครับนะ เป็นงี้นี่เองนะครับนะมีเงิน 1,000 นะครับมีชุดได้ด้วยนะครับนะอีกคุยไป อ๋อเลเวลไม่ถึงนะครับเลเวลเท่าไหร่เนี่ย เลเวล13นะครับเลเวล13เลเวล13เลเวลไม่ถึงนะครับเลเวลไม่ถึงทำไงดีล่ะ อ๋อมอนอยู่ขวามือนะครับมอนมือใหม่ขวามือนี่เองนะครับนะเราก็จะไปตีก่อนนะครับแต่วันนี้กูจะเดินถึงไหมเนี่ย นี่กูเดินหลุด map หรืออะไรยังไงเนี่ย ฮะ โอ้มี map มีอะไรพร้อมด้วยนะครับ Phoenix โฮ อ๋ออันนี้เป็น monster นะครับอันนี้เป็น monster นะครับนะกดที่ map ดูได้นะครับจะเป็น monster นะครับนะ ไหนอ่ะ เนี่ยเหรอ ไปตี ตี <laughs> เอาตี ตี อ๋อกดตีกดตีนะครับกดตี อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้ตื่นเต้นจังเลยอะ แลนพีสิ ตื่นเต้นจังเลย นะครับนะได้ขนมปังด้วยนะครับขนมปังหายไปแล้ว <laughs> เก็บไม่ทัน อ๋อตีเองนะครับนะอ่ะกดตีกดตี ว้าว <laughs> ว้าว เก็บของนะครับ take all นะครับว้าตื่นเต้นจังนะครับนะปุ่ม auto attack นะครับนะ มีปาร์ตี้ไหม bro ปาร์ตี้กันไงวะนะครับ ปาร์ตี้ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ระบบมันยังทำไม่เสร็จดีนี่จะเป็นตัว test นะครับในตัวไม่ใช่ตัวเล่นจริงนะครับเป็นตัว test นะครับนะ ว้าว นะครับ ตัว1 บาทเองเหรอ นะครับน้อยมากนะครับ drop น้อยมากนะครับ นะครับนะ แล้วกูต้องหาเงินตั้งเท่าไหร่เนี่ยนะครับนะไปซื้อของเนี่ยนะครับ เวลง่ายไปวะนะครับถ้าเวลไม่ง่ายก็ต้องไปอีกตัวนะครับนะ มันไม่ปาร์ตี้กันวะไม่เข้าใจ หนุ่มปาร์ตี้กัน ปาร์ตี้กัน ปาร์ตี้กันปาร์ตี้กัน ปาร์ตี้กันนะครับ ปาร์ตี้กันไวกว่า join party พี่เข้ามาน้อง join party พี่เข้ามา join party พี่เข้ามา ครับ ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครนะครับนะ อันนี้พระเหรอวะ ไอเด็ก join party เข้ามาไอดากอนเบก join party เข้ามา ไปแค่นั้นแหละนะครับนะ join party พี่เข้ามา เดี๋ยวพาตีเดี๋ยวพาตีนะครับนะ ตอนนี้พี่ใหญ่แล้วเว้ยน้องพี่เป็นหัวตีแล้วพี่เป็นหัวเรือแล้วนะครับนะพี่ใหญ่แล้ว กูรู้ทุกคนรอคำว่าปาร์ตี้อยู่ไอ้น้อง ทุกคนรอคำว่าปาร์ตี้อยู่เข้ามา ไม่ต้องปฏิเสธ ไม่ต้องปฏิเสธพี่น้องไม่ต้องปฏิเสธพี่นะครับ เข้ามานะครับปาร์ตี้กี่คนวะเนี่ย แค่นั้นแหละนะครับนะ พี่บอกแล้วพี่เป็นหัวเรือพี่บอกแล้วไง เออ เออ เออนะครับเรียบร้อยนะครับยา1 บาทที่กูจะทำอะไรได้วะนะครับมาตีพวกนี้มานะครับเวล9นะครับ ช่วยกันตีเนี่ยนะครับช่วยกันตีนะครับไวนะครับเล่นโทรศัพท์น่าจะง่ายวะนะครับนะ อ๋อก็คือปาร์ตี้ไม่ปาร์ตี้ไม่สนแต่ตีของใครของมันเลยนะครับนะตีของใครของมันเลยเหรอ เป็นอย่างนั้นไป อันนี้นะครับอันนี้ ปาร์ตี้กันในน้องเวล11แล้วเหรอ แจม แจมนะครับนะกูแจมอย่างเดียวนะครับนะ ภาพมันแหลกๆว่ะกระตุกชิบหายภาพกระตุกชิบหายนะครับ เออเออเออ เออเรียบร้อยนะครับ มันจะมีตัวบุหรี่ที่โหดกว่านี้วะทำไมมันเป็นกิฟเลยวะนะครับ เดี๋ยวช่วยตีช่วยตีนะครับช่วยตี ภาพมันโคตรกระตุกเลยกระตุกจัด เอาเด้ เออเอาเด้นะครับนะเอาดิพวกนี้ไม่มีของหรอกนะครับนะไม่มีของหรอกใช่ไหม พวกกูอยู่ไหนหมดวะ โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นนะสองคนอยู่ใกล้กันขึ้นไปกว่านะครับ โอ้ภาพมันกระตุกจัดๆเลยอะนะครับนะ ลองดิลองหัวแดงอ่ะดิลองหัวแดงอ่ะดิ เอาไว้เพื่อน แอดเข้าไปนะครับนะ7 7รูทนะครับนะ ตีเพื่อนตี ภาพบางคนแหลกเลย ตีเพื่อนตี ลุมมันเพื่อน เออนวดมันนวดมัน อย่าให้มันได้เกิดลากมันลากมันเออ ทุกคนแหลกไหมทำไมผมเล่นแล้วมันแหลกจังนะครับ เผาเยอะๆนะครับลงเผาเยอะไปเล่นมันเพื่อนเซตหยอมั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 น มันแหลกอ่ะเออเอาดิ ตีไว้ตี มันต้องตายก่อนที่เราตายเว้ยเออ Street Junkie นะครับนะ เออ ก็แค่นั้นนะครับนะ มานะครับนะ ไอ้พวกนี้ขึ้นไปกว่าเยอะนะครับไอ้พวกนี้ขึ้นไปกว่าเยอะนะครับตีพวกนี้ดีกว่า ทำไมมันแหลกอ่ะ ต้องใส่คนเล่นเยอะนะครับนะมันก็เลยหน่วงนะครับ ชิบหายแล้วกูจะมีตังค์ 3,000 ได้ไงวะเนี่ย เวล13มันคงยากมากนะครับเวล13นะครับ ก็มาดิ ลากไอเทมก็ไม่ได้ ดูนี่ตัวนี้ อะไรอ่ะ โอ้เซิร์ฟเวอร์มันโคตร lag เลยนะครับนะ มันหน่วงมากเลยอะเซิร์ฟเวอร์มันหน่วงจัดเลยนะครับ ไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่านะแต่แอดหน่วงมาก กด add ของได้ไหม จำนวน8กด add ของก็ไม่ได้นะครับนะคืออะไรวะ กระตุกชิบหายนะครับ สลักเกอร์ออสลักนะครับนะ Brutal Little อ๋อ Fencing Yard นะครับตรงนี้ ออสลักนะครับมันสแลกอะ มันแหลกจัดเลยนะครับนะมันแหลกจัดเลยนะครับ คนเล่นเยอะนะครับเซิร์ฟเวอร์ยังไม่เสถียรดีนะครับมันก็เลย lag ๆกันนะครับนะ เราก็ไม่ว่ากันหรอกอันนี้แอดพาเดินสำรวจดูอีกรอบแล้วกันนะครับนะแอดพาเดินสำรวจอีกรอบดูแล้วกันนะครับนะ ดูซิว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับนะแอดคงไม่เล่นนะครับนะมัน lag อะนะครับ เกมมัน lag มากเลยนะครับมัน lag มากเลยนะครับนะวิ่งกระตุกกระตุกด้วยนะครับนะ ถือว่าทำดูดีอยู่นะครับถือว่าทำดูดีเจ็บแมวอยู่นะครับนะ โอ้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 นะครับนะ มันเกิดได้เรื่อยๆนะครับไม่เสียเปอร์นะครับนะโอ้ทำดูดีอยู่นะครับมงแมปนะครับนะ ใช้ได้อยู่นะครับนะ ยาบุสเซอร์นะครับนะ เฮ้ยอยู่นี่ก็ได้เปอร์เหรอตีโคตรดีนะครับนะตีกันดีกว่าอย่างนั้นนะครับนะ ฝากไว้ที่แล้วกันนะครับกับ Ran Mobile นะครับแอดไม่ไหวว่ะนะครับมัน lag เกินนะครับนะเซิร์ฟเวอร์มันยังไม่เสถียรพอนะครับนะก็ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง TPGM Channel ด้วยนะครับนะเปิดให้เล่นแล้วนะครับตอนนี้นะครับนะโอ้โหนะครับนะ